โรงเรียนบ้านเขาขวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สาม เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สิบ คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทางโรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณจากโครงการสุขาดี มีความสุข จำนวน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงเสร็จสิ้นตามมาตรฐานที่ทางสพฐได้กำหนด โดยมีการปรับปรุงดังนี้
กำปั้นทำไรอ่ะ
พี่เฟสไม่เคยเห็นตรงนี้ที่ห้องน้ำโรงเรียนเราเลยอ่ะ
อ๋อ มา เดี๋ยวพี่และเพื่อนๆจะพาไปดู ปะสพฐสร้างสรรค์โครงการใหม่ มอบงบให้แก่สถานศึกษา
ใช้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนา
เพื่อสุขา ทุกโรงเรียน สุขสำราญ
แก้ไขตามหลักห้าสอที่กำหนด
สอสะอาดหมดจดทุกสถาน
สอต่อมาคือสะดวกพร้อมใช้งาน
สอสบายเบิกบานเมื่อเข้าชม สอสวยงามสดใสสะอาดตา
สอที่ห้าสุขลักษณะต้องเหมาะสม บรรยากาศในโรงเรียนไม่ทุกตม
อภิรมย์สุขาใหม่แสนสุขใจ มีป้ายแจ้งแยกห้องน้ำชายและหญิง
ได้ปรับปรุงท่อน้ำทิ้งเปลี่ยนโฉมใหม่
ติดกระจกอ่างล้างมืออันไฉไล โรงเรียนได้สุขาดีมีความสุข นี่ไงห้องน้ำใหม่ของโรงเรียนเราไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดู เย้ พวกเราขอขอบคุณโครงการดีๆจากสพฐค่ะ ขอบคุณค่ะ แถมยังไม่จบนะคะ จะพาทุกคนไปย้อนอดีตกับห้องน้ำโรงเรียนเรากันเลยค่ะ ไปกันเลย
สุขอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด
โครงการสุขาดี มีความสุข เย้